วันนี้นะครับเกมที่หยิบมาแนะนำกันเนี่ยไม่ใช่เกมใหม่แต่ประการใดนะครับแต่เชื่อว่าแฟนๆ Minecraft ทุกคนเนี่ยต้องสนใจกันอย่างแน่นอนกับ Minecraft Dungeons นะเกม Action RPG Spin-off นะครับที่หยิบเอาเรื่องราวของ Minecraft เนี่ยมาตีความนำเสนอกันใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเกมจากเกม Survival เอาตัวรอดให้กลายเป็นเกมแนว Dungeon Crawler นะตะลุยด่านสุดมันเล่นง่ายนะครับแล้วภาพรวมของเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆให้ดูในวิดีโอตัวนี้ครับเชิญชมกันได้เลย
Seeking a new home,
Minecraft Dungeons นะครับว่าด้วยเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะที่ถูกมองข้ามนะถูกทอดทิ้งนะแต่ว่าดันไปได้รับพลังอันยิ่งใหญ่นะฮะจากไอเทมปริศนาที่มีชื่อว่า Orb of Dominance นะครับผมที่มีความทรงพลังมหาศาลนะครับแน่นอนว่าพลังที่อยู่ในมือคนผิดเนี่ยย่อมเป็นอันตรายอยู่แล้วนะครับเขาต้องการที่จะล้างแค้นมนุษย์ทุกคนที่ปฏิเสธแล้วก็มองข้ามเขาก็เลยสร้างกองกำลังปีศาจขึ้นมาเพื่อยึดครองโลกแล้วก็บุกไปตามหมู่บ้านต่างๆเรานะครับในฐานะวีรบุรุษผู้กอบกู้โลกจึงต้องรีบหยุดเรื่องราวนี้ให้ได้ก่อนที่เขาจะยึดโลกสำเร็จนั่นเองนะพล็อตก็ง่ายๆเลยนะเหมือนการ์ตูนให้เด็กดู ซึ่งก็เหมาะกับตัวเกม Minecraft ดีอยู่แล้วนะไม่จำอ่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีความซับซ้อนอะไรมาก แล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะบางทีเกมเมอร์อย่างเราเนี่ยก็แบบเสพติดเนื้อเรื่องหนักๆมามากไปแล้วอ่ะมาเล่นแบบธรรมดาธรรมดาชิลๆบ้างก็ได้นะครับเกมนี้เนื้อเรื่องไม่ได้เข้าใจยากอะไรเลยนะคอนเทนต์ของเกมตอนนี้นะครับก็คือเป็นเกมฉบับสมบูรณ์แล้วนะในช่วงที่เกมออกมาตอนแรกนะบน Microsoft Store เนี่ยตัวเกมมันยังมีฉากให้เลือกเล่นไม่กี่ฉากนะครับแต่ว่าอ่าออกมาเป็น ดี แอล ซี เรื่อยๆ ออกมาขายเพิ่มเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยก็จบเนื้อเรื่องทั้งหมดลงแล้วด้วย ดี แอล ซี Echoing Void นะครับแต่ว่ายังมี ดี แอล ซี อีกหลายตัวที่จะพาเราไปลุยในสถานที่ต่างๆ เช่นอ่า Hidden Depths นะที่จะพาเราลงไปใต้ทะเลนะครับสำรวจโลกใต้สมุทรนะมี Howling Peaks ที่จะพาเราไปยังหุบเขาสูงชันนะแต่ว่าผมได้ซื้อมาตั้งแต่เกมออกนะก็จะมี ดี แอล ซี แค่ Dinky Jungle ที่จะเป็นการบุกเข้าไปในป่าแค่นั้นเองนะครับส่วนบน Steam เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ตัวเกมในภาคนี้เนี่ยครับจะเปลี่ยนจากการหาของเอาตัวรอดจากเกมหลักนะให้เป็นเกม Action RPG แบบ Dungeon Crawler หรือว่าการเลือก Dungeon แล้วก็เข้าไปลุยนะผู้เล่นเนี่ยจะได้เลือกภารกิจอ่าเลือกฉากที่เราจะเข้าไปเล่น โดยก่อนเข้าไปเล่นภารกิจนั้นเนี่ยระบบก็จะบอกหมดเลยว่าไอ้ไอ้ด่านนี้เนี่ยมันมีความยากเท่าไหร่ ต้องการค่าพลังตัวละครเท่าไหร่ มีศัตรูอะไรบ้าง แล้วมันจะ drop อะไรให้เราบ้างนะซึ่งเราก็สามารถปรับความยากอ่าให้มันง่ายลงหรือว่ายากขึ้นก็ได้นะครับยิ่งความยากสูงโอกาส drop ของก็จะดีมากขึ้น แต่ก็จะอ่าเล่นได้ยากขึ้นด้วยศัตรูจะเยอะขึ้นถึกขึ้นหรือแบบอ่ายากขึ้นอ่ะภาพรวมก็คือยากขึ้นนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมนี้มันคือ Action RPG เนาะก็ในการตะลุยภารกิจในแต่ละแผนที่เนี่ยเราจะต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอบอสประจำฉากหรือว่าหาทางออกนั้นจากแผนที่นั้นได้ หรือบางฉากก็จะเป็นภารกิจเสริมเช่นช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกจับช่วยตัวประกันนะบางช่วงแรกๆเนี่ยนะครับไอจุด hub ศูนย์กลางของเราเนี่ยมันจะยังไม่มี เอ็น พี ซี ใดๆเลยคือมีแต่เราคนเดียว แต่พอเราเล่นไปเรื่อยปุ๊บปลดล็อกเอ้ยเจอ ชาวบ้านคนนี้ถูกจับอยู่ ชาวบ้านคนนี้มีความสามารถในการตีบวกของ มีความสามารถในการขายของ เราก็สามารถช่วยเหลือกลับมาได้นั่นเองนะเราก็จะต่อสู้ตีไปเรื่อยเก็บค่าประสบการณ์ level up นะครับก็อย่างอื่นก็จะมีการ drop ไอเทมประเภทอาวุธชุดเกราะแล้วก็ artifact นะอย่างอาวุธหลักๆที่เราใช้กันในเกมนี้จะมีอยู่แค่สองอย่างก็คืออาวุธระยะประชิดกับอาวุธระยะไกล แล้วก็เล่นง่ายมากคือเกมนี้คุณสามารถเล่นมือเดียวก็ได้เลยคือแบบใช้เมาส์อย่างเดียวได้ถ้าคุณไม่กดไอเทมบนคีย์บอร์ดนะคลิกซ้ายนะจะเป็นการใช้อาวุธระยะประชิดโจมตีนะพวกดาบมีดสั้นโน่นนี่นะบางชิ้นก็จะมีสถานะต่างกันไปนะเช่นดาบก็จะตีแบบพอดีพอดีตีแรงด้วยแต่ความเร็วก็จะปานกลาง หรือถ้าเป็นมีดสั้นก็จะตีเร็วติด critical บ่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านธนูนะครับจะเป็นการคลิกขวาก็จะมีการแบ่งออกเป็นธนูกับหน้าไม้นะครับอย่างเช่นธนูก็จะยิงได้เร็วนะครับดอกเดียวหรือว่าถ้าเป็นหน้าไม้จะยิงได้ช้าหน่อย แต่ว่าสามารถที่จะแบบ damage มหาศาลหรืออัพอัพ skill เสริมเพื่อยิงกระจายได้อะไรประมาณนี้นะอาวุธแต่ละชิ้นก็จะมี skill แฝงติดตัวมาด้วย เช่น ถ้าเป็นดาบก็จะมีการตีแล้วติดพิษนะตีแล้วแช่แข็ง ตีแล้วติดไฟ หรือพอตีแล้วก็จะ spawn พวกอ่าผึ้งหรือว่าสัตว์ต่างๆ มาช่วยสู้ก็ดู stat ของไอเทมกันเอาไป มันมีให้เลือกกันเยอะมากนะครับผม อ่าถ้าเกิดว่าเราอัพ skill ไปแล้วนะครับอัพ skill ให้กับ ไอ อาวุธชิ้นนั้นไปแล้ว แต่ว่าเราอยากเปลี่ยนขึ้นมาแล้วทำยังไงดี เสียดายแต้ม skill เราสามารถที่จะย่อยทิ้งแล้วก็เอาแต้ม skill กลับมาได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ชุดเกราะกับธนูก็จะเหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ไอ้ skill แฝงเนี่ยทั้งชุดเกราะทั้งธนูมีหมดเลยนะ มีมี skill แฝงไปหมดเลย เราก็เลือกเอาเลยว่าอยากจะอัพให้มันออกมาเป็นสายไหน แล้วก็ได้ buff อะไรเราเลือกได้เลยนะฮะ ในเกมนี้นะครับเมื่อ level up เราก็จะได้ค่า skill point อย่างที่ผมบอกไปคือ skill point เนี่ยพอเราได้มาก็มาอัพอ่าใส่ของใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ใช้ก็ย่อยทิ้งแต่ว่า level up เราก็จะได้ไอ้แต้มนี้มาด้วยนั่นเอง ก็เลือกเอาได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นอกจากอาวุธดาบกับธนูนะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะเรียกว่า artifact นะครับผม artifact เนี่ยจะ drop มาได้จากพวกศัตรูเหมือนกันนะแล้วมันก็จะนำไปใส่ไว้ตรง shortcut นะเลขหนึ่งถึงเลขสามมันเนี่ยก็จะได้ใช้มือซ้ายเล่นแล้วนะเพราะว่าคลิกซ้ายคลิกขวาอย่างเดียวก็พออะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามือซ้ายเอาไว้กดยานะกดไอเทมลัดต่างๆนะครับพวก artifact เนี่ยก็จะมีอ่า buff หลากหลายประโยชน์ทั้งแบบโจมตีกดใช้แล้วแบบยิงระเบิดออกไปอย่างนี้ใช่ไหมหรือเป็นแบบช่วยเหลือกดใช้แล้วฟื้นพลังฟื้นพลังชีวิตฟื้น <laughs> แหมพูดผิดนิดนึงไม่ได้นะ กดใช้แล้วเลือดเด้งนะหรือว่าจะเป็นอ่าพวกรองเท้าที่กดแล้วจะ boost ความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นต้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงว่าจะ drop แบบไหนมาแล้วเราก็มาเลือกกันเอาเองว่าจะใส่ชิ้นไหนนะใส่ได้ สาม ชิ้นนะแล้วก็ปุ่ม E จะเป็นการกดยาเพื่อเติมพลังชีวิตนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ gameplay นะครับ อย่างที่บอกไปมันคือเกมการเล่นแบบ Dungeon Crawler เราจะต้องเลือก dungeon เข้าไปลุยจนจบฉากนะ ในฉากนอกจากศัตรูแล้วเนี่ยเราก็ยังจะเจอพวกอ่าฉากลับนะทางลับหรือว่า dungeon ลับที่ซ่อนอยู่อีกที เกมมันก็จะบอกในแผนที่เลยว่าเฮ้ยเรายังเหลือจุดลับที่ยังไม่สำรวจอยู่นะ กี่จุดกี่จุดนะครับหรือเหลือกล่องสมบัติที่เรายังไม่ได้เปิดกี่กล่อง จริง ๆ เปิดไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเราสามารถย้อนกลับมาเล่นฉากเดิมได้เรื่อยๆเสมอๆ ปรับให้มันง่ายลงหรือยากขึ้นก็ได้หมดนะเผื่อแบบดักรอบนี้เอ้ยอยากเล่นแค่หาของลับก็ปรับให้มันง่ายแค่นั้นเองแต่ว่าของ drop ก็จะน้อยลงนะครับ gameplay ก็ง่ายๆเลย Hack and Slash ครับมันคือเกมเดินหน้าฟันแบบเข้าใจง่ายมากเป็นเกมที่แบบใครๆก็เล่นได้นะหนุกๆ แต่มันจะเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้วถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆด้วยตัวคนเดียวนะครับผมปัญหาของเกมนี้ก็คือ เอ่อมันกินพลังงานเราแบบสุดๆเลย กินแบบพลังงาน energy ในชีวิตเราเนี่ยครับสูงมาก คือแรกๆอ่ะโอเค easy dungeon หนึ่งใช้เวลาแบบโอ้ยห้าหกนาทีก็จบ แต่หลังๆ เฮ้ย แม่งเริ่ม สิบห้า ยี่สิบ นาที บางฉากครึ่งชั่วโมงก็มีนะครับ ขนาดเล่นเป็นเส้นตรงนะ ไม่ค่อยแบบออกไปสำรวจนู่นนี่นั่นนะ หรืออ่าที่สำคัญน่ะคือเกมนี้เนี่ยมันกดหยุดระหว่างเล่นไม่ได้ กด pause ไม่ได้นะ ระหว่างเล่นเนี่ย ถ้าเกิดเรากดหยุดปุ๊บแบบเฮ้ยจะไปเข้าห้องน้ำแม่งยังลำบากเลย คือแบบเกมไม่ pause ให้เรานะศัตรูมันเดินมาตบเราตบเราเรื่อย ต้องไปหาจุดหลบให้มันมิดชิดนิดหนึ่งนะ ไม่งั้นเราก็จะโดน monster ตบฟรีแล้วก็อาจจะตายได้ การตายในเกมนี้ก็คือเราจะในหนึ่ง dungeon เนี่ยเราจะตายได้ สอง ครั้ง ถ้า continue หมดก็โน่นเลยเด้งกลับหมู่บ้านเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับผม แล้วก็ไอเทมฟื้นพลังชีวิตเนี่ย cooldown โคตรนาน นานมาก คือเหมือนกับเขาไม่ได้ออกแบบเกมให้แบบเล่นคนเดียวเลยอะเออ มีฉากหนึ่งนะผมแบบงัดบอสนี่คือแบบ hit and run จนเหนื่อยอะคือแบบศัตรูมันก็ spawn มาเต็มฉากไปหมดใช่ไหมตีก็แรง ยาก็ cooldown นาน โอ้โห คือแบบเจออันนี้เข้าไปผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยเกมแม่งไม่ได้ออกแบบมาให้เราเล่นคนเดียวสักเท่าไหร่นะ ยิ่งถ้าเกิดเราเป็นพวกสอดรู้สอดเห็นนะ เออแบบเฮ้ยเจอฉากลับอ่ะเข้าหน่อยเข้าหน่อยใช่ไหมแล้ว สำรวจนานเกินเหนื่อยว่ะอยากเลิกเลิกไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเลิกระหว่างทาง คุณก็อ่าอาจของเนี่ยยังได้อยู่แต่จะไม่จบฉากนั้นใช่ป่ะเวลาที่คุณเข้ามาใหม่ก็ต้องเริ่มเล่นใหม่แต่แรกนะครับผมเออก็คือแบบ ยากอ่ะคนเดียวเล่นยากมากถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันมันจะผลาญเวลาชีวิตมากๆเลย ทางที่ดีผมว่าหาเพื่อนมาเล่นด้วยน่าจะดีกว่าสำหรับเกมนี้นะ แต่ในภาพรวมแล้วนะครับ ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่า Minecraft Dungeons คือเกมที่ดีเกมนึงเลยนะครับ ช่วยกันลงดันสู้มอนเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ดี แอล ซี เนื้อเรื่องเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าใครมีก็น่าจะเล่นได้ยาวๆนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเราซื้อแล้วคนอื่นมาจอยได้ด้วยหรือเปล่า ใครที่เป็นแฟน Minecraft เนี่ยผมว่าจะรักเกมนี้ได้ไม่ยากเลยนะ เพราะเขาก็นำเสนอกราฟิกแล้วก็สไตล์การเล่าเรื่องที่คล้ายๆกับ Minecraft ต้นฉบับอยู่แล้วนะครับ ส่วนบน Steam ที่กำลังจะขายเนี่ยก็มัดรวม ดี แอล ซี มาให้ครบเลย หรือว่าอยากจะซื้อตัวเกมธรรมดาแล้วค่อยไปซื้อแยกก็ได้เช่นกันนะ แต่คิดว่าน่าจะมีตัวมัดรวมมาด้วยอยู่แล้วล่ะ ตอนผมทำวิดีโอตัวนี้เนี่ยมันยังไม่มีประกาศราคา เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าจะราคาเท่าไหร่ อ่ะสำหรับ Minecraft Dungeons ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเกมนี้เนี่ยผมแบบไปได้ไม่ไกล คือรู้สึกเหนื่อยมากกับการเล่นคนเดียวนะ หวังว่าเกมเปิดบน Steam แล้วเนี่ย จะหาคนเล่นได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่ามันมีระบบอ่า matchmaking Online อยู่นะผมถ้ามีคนเล่นเยอะขึ้นเนี่ยก็น่าจะ น่าจะเล่นได้สะดวกกว่านี้นะผมเพราะว่าตัวเกมที่ผมมีอยู่มันเป็นบน Microsoft Store เนาะมันน่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้ว หรือแบบคนที่เล่นจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่โซนเอเชียไง ผมก็เลยหาห้องไม่เจอ อ่ะก่อนจากกันไปนะ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้ หรือถ้าเกิดอยากให้ผมปรับปรุงแก้ไขอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ ผมจะนำเอา feedback ที่ดีนะครับไปปรับปรุงแก้ไขให้มีประโยชน์มากขึ้น แล้วก็นำเสนอผลงานดีๆให้คุณผู้ชมต่อไปอ่ะฮะแล้วถ้าเกิดวิดีโอตัวหน้าจะเป็นเกมอะไร หรือจะหยิบเกมอะไรมานำเสนออีกก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เล่นเกมต่อก่อนนะ มีความสุขกับการเล่นเกมทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ